ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือรายการ Today Show และแน่นอนนี่คือช่วง
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
ท่านรู้ประวัติของโรตีไหมโรตีก่อนจะมาอยู่ในประเทศไทยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เรียกกันว่าโรตีเขามีชื่อเยอะแยะไปหมดมีทั้งภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาโน้นภาษานี้
โอ
กว่าจะมาโด่งดังในประเทศของเราเนี่ยจริง
้
ๆ แล้วความเป็นมาเป็นอย่างไรนั้นท่านอยากจะรู้ไหมว่าโรตีมันเป็นอย่างไร
คำว่าโรตีหมายถึงขนมปังหรือผลิตภัณฑ์จากแป้งหลากหลายชนิด เช่นจาปาตีและพุลกา สำหรับภาษามาราถีจะเรียกโรตีว่าจาปาตีหรือโปลี ในคุชราตีเรียกว่าโรตลี ในภาษาปัญจาบี โรตีชนิดที่รับประทานอย่างง่ายจะเรียกว่าพุลกา และจะใช้เรียกขนมปัง โดยมากจะใช้คำนี้หมายถึงแป้งแบนกลมๆไม่ขึ้นฟู อย่างที่รับประทานกันทั่วไปในอินเดียและปากีสถาน ประเทศไทยคำว่าโรตีหมายถึงแป้งชนิดที่เรียกว่าไมดาปราถา ซึ่งในภาษามาลายูเรียกว่าโรตีจะไน และในสิงคโปร์เรียกว่าโรตีประตา จะโรยหน้าด้วยนมข้นหวานน้ำตาลทราย ใส่ไข่ไก่ลงไปขณะกำลังทอดแป้งบนกระทะ รับประทานขณะร้อนหรืออุ่น โรตีในปัจจุบันนี้มีหลายชนิดมิได้มีเพียงโรตีกรอบหรือโรตีมัตตบะ แต่ยังมีโรตีชนิดต่างๆอีกมากมาย ที่ผู้ขายได้คิดค้นขึ้นมา เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาสนใจโรตีสูตรใหม่ๆได้มากขึ้น
นั่นคือประวัติของโรตีที่ผมไปหามาให้ เป็นอย่างนี้ชื่อไม่ใช่ง่ายๆนะชื่อแปลก
โอ้
ถ้าเราจะขายโรตีเนี่ยเราต้องรู้ประวัติให้ดีนะ
แต่ที่ ถูกต้อง
เออ
ใช่ไหมฮะเพราะถ้าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่เราจะขายเนี่ย
ถูก
ยังไงก็พลาด
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าในประเทศไทยของเราจะขายโรตีอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่พอมันต้องขายชาชักไปด้วย
โอ้ ใช่มันคู่กัน
เพราะว่า ใช่ไหมมีเจ้าหนึ่งเขาดังมากๆเขาชื่อว่านายหัวพลัสโรตีชาชักแล้ววันนี้เขามาร่วมรายการกับเราด้วยท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าคนเราจะทำมาค้าขายอะไรก็ตามต้องรู้จักคิดต้องรู้จักทำในสิ่งที่แปลกและแตกต่างขอเชิญท่านผู้ชมพบกับนายหัวพลัสโรตีชาชักครับนี่ครับอยู่นี่ทั้งหมดเลยเรามาคุยกับเขากันหน่อยเลยดีกว่านะครับ
นะ มา
นี่คือโรตี
ครับ
ของคุณมันแตกต่างจากคนอื่นเขาอย่างไรคุณถึงได้ทำแล้วมันยอดเยี่ยมขนาดไหนอ๋อจัดการดิ
Excuse me, is a roti
No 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 เขาตอบได้
ไม่ต้องภาษาไทยก็ได้
มันแตกต่างยังไงครับคุณ
ครับพอดีว่าโรตีของเรานี่มันแตกต่างกับคนอื่นครับ
ไม่
ไม่ใช่แค่
อะไรแล้ว
ไม่นี่ให้เขาต้องพูดภาษางี้ถูกแล้วนี่ถ้าเขาอยู่ที่ร้านเขาร้องเพลงเลยนะฮินานาเกนะเช
เหรอ
ฮินานาเกนะเช
นี่ก็มันสมกับเป็นโรตีไงมันต้อง
ใช่ถูกต้อง
ทำไมให้
ลอยๆอย่างงี้
หรือว่าให้เขาโชว์ก่อนดีกว่า
ให้โชว์เลยดีกว่า
เอาโชว์
ไหนโชว์ให้ดูได้ทำไง
คุณปั่นปั่นอย่างนี้ได้ป่ะปั่นปั่นหมุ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 นอ่ะ
ไอ้ที่แตกต่างเอา
ดูก่อนดูก่อน
นี่คุณดูซะก่อน
มีอาวุธอะไรว่ามา
นี่ นี่ท่านผู้ชมดูยังไม่พอคุณอ้อนี่แค่นี้ยังหมูหมูเดี๋ยวก่อนคุณอ้อเขาสามารถโยนข้ามให้คนทางด้านนู้นรับได้ด้วยเลยเดี๋ยวดูกว้างๆก่อนกว้างๆก่อนกว้างเลยนะนี่นะดูนะหนึ่งดูนะสองสามผู้
ฮะ เอาจริงเหรอ
โยนนะครับ
แวบไปแล้วไป
ชีวิต เฮ้ย
เห็นเปล่าเห็นหรือเปล่า
มาเลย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 
เฮ้ยมาเลย
นี่
มา
นี่
ดู
โยน
เฮ้ย เลี้ยงลูกเก่งแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูการเลี้ยงโรตีดูการเลี้ยงโรตีเฮ้ยใครก่อนอาจารย์ส่งมา
ไหน
เดี๋ยวดู
นี่ดูนะดูนะดูอ๋อนะครับ
อาจารย์ส่งมา เอา เร็วๆ
อ๋อปึ๊บ
อ๋อนี่
เยอะ
ไม่นี่
มันต้องมีศิลปะ
ที่ร้านก็ทำได้จริงๆทำแล้วก็มีแขกมาแล้วก็มาซื้อกันคนก็จะชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง
คือแบบโยนไปโยนมารับส่งเป็นกายกรรมเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้มันแค่โยนอย่างเดียวอะถ้ามันไม่มีความอร่อยก็คงไม่มีใครกินบังเอิญของเขาอร่อยมากด้วย
อร่อย
โรตีของเขาเป็นโรตีทำมีหลายแบบด้วยกัน
ครับหลายเมนูหลายไส้นะครับ
มี หลายเมนูหลายไส้มีทั้งโรตีธรรมดาโรตีไส้ กล้วยหอม
คือเขาจะมีแบบเป็นโรตีใส่ไข่แล้วโรยนมปกติหรือเป็น
มีมัตตบะไก่นะครับ
แกง
โรตีกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็
มีแกงกะหรี่ด้วยแกงกะหรี่ด้วยมี vegetarian ด้วย
มีแกงกะหรี่ มีทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณชำนาญด้านโรตีจริง
ครับ
ครับ
ๆนี่ครับคุณฝึกกี่ปีครับกว่าจะทำอย่างนี้ได้อะ
ประมาณ3 ปีนะครับ
ต้อง3 ปี
โอ้โห
โยนอยู่อย่างเงี้ยกว่าจะได้3ปี
เรามาทำก็แค่นี้ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ขออนุญาตฮะขออนุญาตดู
ทำไมฮะ
อันนี้เป็นโรตีที่แบบว่าเป็นกรอบๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับโดนัทกรอบ
อันนี้เป็นกรอบๆต้องดูว่ากรอบจริงหรือเปล่า
นี่เขาทอดเสร็จแล้ว
กรอบจริงครับ
เฮ้ยคุณโก้
มันต้องจำเป็นต้องพิสูจน์คุณ
มันเป็นอันตรายหรือเปล่า
มันเป็นอันตรายหรือเปล่า
พวกเนี้ย ถ้าสมมติมันไม่กรอบจริงเนี่ยเราเป็นไปโกหกลูกค้าไม่ได้
ใช่
ใช่ใช่
ดู
เนี่ยคุณโก้โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยอันตรายหรือเปล่า โอ้โห
มันกรอบไหม นี่คือโรตีและเป็นความสำเร็จของ นายหัวพลัสโรตีแต่นี้มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งด้วยไม่ใช่แต่โรตี
ครับ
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 เพราะว่าเรามีชาชักด้วยอันนี้มันจะชักกันแบบไหนมาทางด้านนี้เลย
ชาชัก
ชาชักนี่เป็นชาโบราณของไทยตั้งแต่สมัยก่อนของคู่กันทางปากใต้เนี่ยทำกันมานานแล้วด้วย
มันคู่กัน
ครับ
ใช่
แต่ดูเด็กผู้หญิงคนนี้นะท่านผู้ชมนี่ น้องต้องทำข้างหน้าน้องต้องมา
น้องๆมาด้านหน้าเลย
มาน้อง
ข้างหน้าเลยจะให้เห็นกันชัดๆนี่ท่านผู้ชมดูนะเด็กผู้หญิงชัดๆเลยนะครับทำไอ้นี่ได้ดู
น้องนึกว่าเทใส่สูตรพี่ตกใจหมดเลยเถอะไป นะ วาบ
นี่นะครับ
วาบ โว้
นี่
ย น้องเกือบจะกินเข้าไปแล้ว
ไม่มีอันนี้ดูดิคุณ
อีกนิดเดียวโดนหน้าเขาแล้วนะ
อีกนิดเดียวครับอีกนิดคุณดูไปเรื่อยๆคุณดูไปเรื่อยดูความเก่งของเขา
โอ้ฟองมันเริ่มเยอะแล้วครับ
ดูความเก่งของเขาน้องต้องหันทางนี้นี่
น้องหันหน้า
โอ้
น้องทำอะไรก็ได้อย่าพลาดนะ
นี่ดูนะครับนี่ ผมชอบจริงๆนะครับดูเนี่ยสุดมือเขาเรียกสุดแขนดูเนี่ยฮะเนี่ยมันอร่อยตรงนี้ครับชาชักมันอร่อยตรงนี้นี่ดู
น้องหมุนอีกหมุนอีกพี่ชอบ โอ้ยมันมี
มันเป็นลีลาเฉพาะตัวเลยนะครับถ้าเราพูดถึงชาชักคุณจะได้เห็นแบบนี้นะฮะ
ใช่
โอ้ย
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ตบมือให้หน่อยครับ หนูเก่งมากๆหนูฝึกอย่างนี้นานกี่ปีคะ
ประมาณ 2-3 ปีค่ะ
2 ถึง 3 ปีถึงจะได้อย่างนี้น้องผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้แบบนี้ได้แล้วเหรอ
ได้ค่ะ
ได้
หนูตัวเล็กเกินไปหนูไม่น่าจะได้นะคะไหนได้หนูลองออกมาดิครับหนูลองออกมาดิ
หนูมาชัก ป่าเอาอันไหนไปเลยหนูหยิบไปเอาเปลี่ยน
เอาเขียวเอาเขียวเอาเขียว
ผมถามหน่อยพอถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันอร่อยขึ้นไหม
อร่อยสิมันต้องมีฟองไงเห็นเปล่า
โอ้ยมันมีฟองไง
อ๋อ
อ่ะคุณดูคุณดู
มันจะทำให้นุ่มขึ้นค่ะรสชาติ
อ่ะ
มันนุ่ม
จะอร่อยนุ่ม
อันนี้เพิ่งฝึกลูกศิษย์
นี่ฮะดูนะฮะ ไม่ใช่เพิ่งฝึกครับคุณดูก่อนนะฮะ
เอา
เดี๋ยวก่อน
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้ยผ่านหมวกไปทีเดียวครับานหมวกไปนิดเดียวจริงๆนี่ฮะนี่ฮะ
เออ
นี่ผมชอบใจมากมันผ่านหมวกไปนิดเดียวเมื่อกี้เฮ้ยน้องระวังระวัง
เออ เฮ้ยคุณดึงสวย เฮ้ยคุณแม่นมาก
เมื่อกี้เกือบโดนหมวกเขานะ
เขาบอกแล้วไงนี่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 
อาจารย์
นี่หลังมือเป็นไงเป็นไงเพิ่งฝึกหลังมือหลังมือ
นี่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  นี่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 
เก่งมาก
เออ
เก่งมากเฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิผ่านหมวกไปนิดเดียวอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดอ่ะเก่งมาก
คุณณวัฒน์เห็นไหมล่ะคุณไปบอกว่าเพิ่งฝึกเห็นป่ะ
เออ
เดี๋ยวผมต้องถามนิดนึงก่อนครับน้องขาตอนแรกที่ฝึกใหม่ๆเลยนะลินอย่างเงี้ยโดนหมวกไหมโดนเห็นไหมโดนแล้วมันเลยกลายเป็นเทคนิคและ
ครับ
ทุกคนอยากชม
กลายเป็นลูกเล่นที่ทำให้เฉียดหมวกที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ฮะ
นี่ขายมากี่ปีแล้วคะ
ในหัวเราเปิดตัวมา10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ประมาณ50 กว่าค่ะ
50 สาขา
50 กว่าสาขา
ทำอะไรก็ตามคุณณวัฒน์ทำให้มันจริง
ตายแล้ว
ตั้งใจทำถ้าทำจริงแล้วมันจะประสบความสำเร็จแบบนี้
นี่ครับ
นี่นะโรตีเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นท่า basic ธรรมดาแต่ที่เรามาดูจริงๆว่าจริงๆเขามีกี่ท่าเชิญเลยครับ
จริงเหรอ
คุณ
เชิญดูฮะมาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้านี้ด้านนี้เลยครับนี่ดูนะครับนี่ฮะ
อ๋อ มา กล้องจับมา
ชูแวบนี่
แวบ
หันหน้าไปด้านนู้นได้ไหมครับอ๋อ
ครับผม
ไม่ได้ไม่หันหน้าไปด้านโน้นแล้วจะทำไงล่ะครับนี่ครับเขาต้องอย่างนี้นี่ดู
เราต้องหันหน้า ผมว่าเสิร์ฟข้ามฝั่งกันแน่
นี่นี่ นี่ แล้วของเขายังกินได้จริงๆใช้ได้จริงๆนะครับ
ใช่เฮ้ย
เอ้ย
นี่ดูดิ นี่
เออ
นี่
ดูท่าคนนี้จะแฟนเยอะนะครับ
ทำไมครับควงเก่งนี่ดูโอ้เกือบหลุดนะเกือบหลุดนะ
เขาควงเก่งมากเลยครับ
เมื่อกี้แต่ไม่หลุดเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เกี่ยวไว้
เฮ้ย
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
เฮ้ยเก่งจริงๆอ่ะ
เจ๋ง โอ้โห
ดูดิ
โอ้โห
นี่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 
เฮ้ย ตบมือหน่อยครับเก่งมากๆครับเก่งมากๆเลยครับครับเชิญพวกคุณมาทางด้านนี้เลยเชิญมาด้านหน้าเลยครับเชิญมาทางด้านหน้าทั้งหมด
เชิญด้านหน้าเลยครับ
ออกมาเลยครับมา
เลยนะครับออกมาทาง
เชิญเลยครับเชิญ
หนู
ด้านนี้เลย
เลยครับ
ท่านผู้ชมนี่คือ
มา
โอ้โห
การทำอะไรสักอย่างก็ทำให้มันจริง
ครับ
วันนี้แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อนำสิ่งซึ่งไม่น่าเชื่อจากคนคนหนึ่งซึ่งชื่อว่า
ครับ ยืน
นายหัวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เขาก็มาทำเป็นนายหัวพลัสโรตีชาชักปัจจุบันมีตั้ง50 สาขาแล้วและนี่เป็นลูกน้องเขาทั้งนั้นนะครับคือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ยอดไม่เล่า
ธรรมดามาก
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงธรรมดาไง คุณเขาเก่งขนาดนี้
การที่จะขายของเข้าใจครับโรตีนะฮะต้นดั้งเดิมมาจากประเทศอะไร
อินเดียครับอินเดีย
นั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วให้คนไทยมาทำ
เอาทำไมอะครับ
ทำไมอ่ะ
คนที่จะทำจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นแบบ
โรตีเนี่ยนะฮะ
โรตีจริงๆมันจะต้องคนอินเดียทำ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งเขาเนี่ยมีเชื้อสายอินเดีย
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจว่าคนไทยฝึกฝนก็อาจจะเก่งได้แต่เราจะสู้ original กับเขาได้ยังไง
อ๋อ
คุณมีเหรอไอ้ที่พูด
ต้นแบบ
original เนี่ย
อันนี้มาจากเดินทางมาจากอินเดียเลย
มาที่นี่เลย
บางชื่อเรียกเขาว่าบังเขามีชื่อเต็มว่าบังไม่วะ
เชิญพบกับ ทำไมชื่อน่ เกลียดอย่างนี้นะ
บางมา
อ๋อดีสวัสดีครับ
อ๋อดีอ๋อเขาทัก
โอ้โห
สวัสดีครับ
งี้เหรอ
อ๋อเขาทักกันโอ้นี่มันนี่อินเดีย
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมด
มา
อะไรครับ
อันนี้คืออะไร
ทั้งคณะเลย
อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรผมคันหัวเฉยๆครับ
อ๋อไม่ได้ทักทายอ๋อขอโทษ
ไม่เกี่ยวกันครับครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้เห็นเชิญเข้ามาใกล้ๆหน่อยเหรอครับเข้ามาใกล้ๆกันทั้งหมดเลยเข้ามาทั้งหมด
สวัสดีครับ
ครับผม
เลยครับ
เนี่ยบังจริง
เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นการแสดงของนายหัวพลัสโรตีชาชักแล้ว
ครับผม
ไม่ทราบว่าบังไหมวะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ร้านเขาเนี่ยผมบอกตรงว่าเก่งนะครับแต่ว่าก็ยังธรรมดาอยู่
อ่าฮะ อ๋อ
อย่างที่บอกครับผมจะไม่แบบว่าอันนี้เป็นทางใต้แต่วัฒนธรรมจริงๆแล้วมาจากประเทศอินเดียครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องโรตีในควงเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าผมควงสามารถว่าอยู่จตุจักรเนี่ยควงถึงสะพานควายแล้วกลับมาที่เดิม
นี่ครับเขาหัวเราะเยาะเลยนะครับ
หัวเราะดีใจ
เขาหัวเราะเยาะคุณเลยครับ
ผมนี่เก่งในเรื่องชาชักครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมมาขายนมสดเป็นนมชักแทน
นมชัก
อ๋อลมชักดีไม่เป็นลมชัก
เดี๋ยวอ๋อ
อ๋อคุณเป็นนมชัก
ครับผม ครับผม
ชาชักเราเด็กๆไม่ดี
ธรรมดา มาดูนมช้างดีกว่า
ต้องนมชักนมชัก
ครับผม
เด็กกินได้ด้วย
นมชักต้องเด็กกินได้เชิญเอาเครื่องมือเข้ามาเลยครับเราแสดงให้ดูนมชัก
ครับผม นมชัก
เผื่อทางร้านจะเอาไปใช้ได้บ้างเพราะของเขาของเรามันชาชักใช่ไหม
อ๋อ
ของเขานมชักนี่โอ้
โอ้โหร้อน
เป็นนมร้อนครับผมเป็นนมร้อนเอาอย่างนี้พร้อมจะชมโชว์หรือยังครับเอาอย่างนี้เชิญ
ร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อน โชว์พร้อม
ยังไง
เชิญทุกท่านนะครับถ้าพร้อมแล้วชมโชว์จากผมครับนายหางนมชักครับผม
ถอย
โอ้นี่ลูกที
อ๋อนี่
เฮ้ยมีขนหน้าอกด้วย อ๋อเขามีท่อนเขา
อ๋อมีท่า เอาแล้ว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  โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ร้ายมากเลย
เฮ้ยระวังลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเด็ดเว้ยเด็ดเฮ้ยเด็ด เฮ้ยโอ้โห เด็ดเว้ยเด็ดเว้ย
นมนะ
นี่ดูอีกมีอีกมีอีกมีอีก โอ้หลายอันเลย เฮ้ย เฮ้ย ทีกระป๋องเลยเฮ้ย เฮ้ย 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 ปรบมือให้หน่อยครับ โอ้โหเก่งจริงๆเลยผมโทษนะครับเมื่อกี้ที่ผมไปดูถูกคือผมไม่เคยนึกว่าจะเก่งขนาดนี้มาก่อน
ครับ ครับผม
ผมไม่เคยเห็นเลยว่าเราจะทำนมชักได้ขนาดนี้
คนเราอย่ามองกันที่ภายนอกครับผม
ผมขอโทษจริงๆครับ
ครับผม
ตอนนี้
จริงๆแล้ว ไอ้บ้าเอาซะรู้หมดอย่ามองครับผมไปก่อนครับ
เอ้าเดี๋ยว คุณอา ไอ้ขาวๆเมื่อกี้
ถุงน่อง
ถุงน่อง
ขาวๆเมื่อกี้นะ
ถุงน่อง
ถุงน่องสีขาว
ไม่ใช่นม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถุงน่องไม่ใช่นมชักเป็น
ถุงน่อง
ถุงน่องชัก เป็นถุงน่องชัก
อ่ะขึ้นไปข้างบนลุกไป
มันธรรมดามากนะ มันธรรมดามากเลยที่หลังโอ้แม่มาแล้วนี่สุดยอดมากเลย เยี่ยมมาก
ใครเป็นคนไปเชิญมันมา
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใช่ค่ะธรรมดาเนอะ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมากเลย
อร่อย
สุดยอดเลย
ไม่อยากกินนมชักหน่อยเหรอ
นมชักกินเดี๋ยวท้องเสีย กินชาชักดีกว่าอร่อยกว่าเยอะเลย
ใครเป็นคนพามา
นั่นเลยใครพามา
ไม่แต่ในเอกสารเป็นคุณโกะนะครับ
เดี๋ยวดูย้อนหลังก็รู้ใครเป็นคนเชิญ
ใครพามาผมอยากรู้เลย
แล้วก็ ไอ้นมชักเมื่อกี้เราไม่ต้องไปทำนะ
อย่าไปทำ
อย่าไปทำ
ปล่อยเขาทำไป
พักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
Amazing ต่างแดนครับคุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้เดินทางออกไปเมืองสุราบายาครับพาคุณผู้ชมชมที่เที่ยวที่สำคัญสำคัญแต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดถ้าคุณไปที่นี่ภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตอยู่ภูเขาไฟโบรโมครับ
Today Show.